สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันในเกม Mushoku Tensei นะครับ หรือว่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะมาแอบส่องตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ที่ออกมาในช่วงแรกของเกมนี้นะว่า แต่ละตัวนั้นน่ะมีความเก่งกาจแล้วก็ความแตกต่างยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอเตือนไว้นิดนึงนะครับว่าการแปลเกี่ยวกับพวกพารามิเตอร์ skill แล้วก็พวก passive skill ที่แปลออกมาเนี่ย คือยังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสารภาพตามตรงว่าอ่านออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ใช้ความสามารถในการเดาส่วนหนึ่ง <laughs> โอเคนะครับ เริ่มต้นด้วยตัวแรกเลยนะครับ รูเดียส นะครับนักเวท Oracle นะครับ ตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวธาตุดินนะครับ เกมนี้นอกจากระบบธาตุเนี่ย มันจะมีดินน้ำลมไฟแสงความมืด แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับระบบที่เป็นการต่อสู้ด้วยอาวุธนะครับ จะมีมีด แล้วก็ดาบคู่ ดาบโล่นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนเผ่าชุดเกราะไอเป็นเป็นรูปไอคอนชุดเกราะอีกอันหนึ่งนะ คือมันจะมีแพ้ทางกันหลายแบบ ไอ้ตรงส่วนนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะ วันนี้ขอเป็นตัว ห้า ดาวก่อนละกันนะครับ ว่ามันดียังไงนะ ตัวแรกนะครับ รูเดียส อันนี้จะเป็น status ตอนเลเวล หกสิบ นะครับ อันแรกเนี่ยบรรทัดแรกที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยคือค่า เอช พี นะครับ ค่าเลือดนั่นแหละ เออ ก็คือความแข็งแกร่งทางกายภาพนะครับ ก็ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็อันที่สองจะเป็นพลังโจมตีนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นพลังป้องกัน พลังโจมตีเนี่ย สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็พลังป้องกัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ค่าที่สี่นี่คือค่าความรวดเร็วนะครับ ก็น่าจะมีผลในการออกไปตีนะครับ ว่าจะได้ตีก่อนอะไรแบบนี้เนาะ อันที่สี่นะครับ น่าจะเป็นอัตรา critical นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างไม่สูงนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น critical damage นะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของท่าไม้ตายของ รูเดียส ห้า ดาวตัวนี้นะครับ ท่าแรกนะครับก็คือ skill โคลนหล่นนะครับ skill นี้จะสร้างความเสียหายทางเวทมนต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะทำการลด speed ของศัตรูลง สาม turn นะครับ อ่า เหมือนคล้ายๆว่าโดนโคลนไปแล้วหนืดนะ ติดหนืดติด slow อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับ ก็คือ skill Mystery Gut Rock Cannonball นะครับ โอ้โห เป็น Sonic Stone นั่นเองนะ โอเค skill นี้นะครับ จะสร้างความเสียหายทางเวทมนต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็นอกจากนี้มันจะทำให้ พลังป้องกันเวทมนต์ ของศัตรูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะลดลงด้วยนะครับก็คือเหมือนเป็นติด debuff ประมาณหนึ่งนะครับ ในส่วนของ skill leader แล้วก็ skill passive นะครับซึ่งเป็น skill ติดตัวพิเศษของรูเดียสห้าดาวตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่สอง skill ด้วยกันนะ skill แรกนะครับก็คือ skill leader หัวหน้านะครับตัวนี้เมื่อได้เป็นหัวหน้าทีมนะก็จะมี skill Oracle Wizard level หกนะครับก็ตัวสีเขียวๆนี่นะ ความสามารถของ skill นี้จะทำให้เพิ่มความแข็งแกร่ง ของ Attribute ธาตุดินขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เท่าที่ผมอ่านดูตรงนี้ไม่ค่อยชัวร์นะอาจจะแปลว่าแบบเพิ่ม Max เอช พี ของตัวธาตุดินขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะหรือหรือจะเพิ่มความแข็งแกร่งยังไงไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันที่สองเนี่ย อ่ะจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีทางด้านเวทมนต์ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่แน่นอนมันคือ buff ทั้งคู่นั่นแหละนะครับส่วน Passive Skill ของตัวนี้นะตัวนี้นะครับเมื่อลงไปแล้วเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ของตัวเองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถต้านทานความโกรธได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่า จะโกรธยากขึ้นเหรอ <laughs> ตรงในส่วนความโกรธนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีผลกับเกมยังไงนะครับแต่ว่าแน่นอนมันจะมีลูกเล่นเข้ามาผสมในเรื่องส่วนของพวก debuff สถานะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยลองดูกันอีกทีนะเวลาเกมเปิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับตัวละครที่สองนะครับตัวห้าดาวนะในสายทางด้านจอมเวทนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวเวทน้ำนะครับก็คือร็อกซี่นะครับเป็นอาจารย์ของรูเดียสนั่นเองนะตัวนี้ค่าพารามิเตอร์นะครับ ดูแล้วนี่เท่ารูเดียสเลยนะครับตอนเลเวลหกสิบนะคือค่าความแข็งแกร่งทางกายภาพนะครับหรือค่าค่า เอช พี นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับค่าพลังโจมตีอยู่ที่ สองพัน นะครับพลังป้องกันนี่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ความเร็ว สิบสอง นะครับแล้วก็อัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical damage คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็น status พื้นฐานนะถ้าใส่อาวุธใส่ของก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับโอ้ดูไปดูมามันไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะพลังเวทนะครับ พลังโจมตีของรูเดียสจะสูงกว่าของร็อกซี่ไปสองร้อยนะครับ ต่อมานะครับคือในส่วนของ ulti ท่าไม้ตายนะครับตัวนี้ก็มี ulti ท่าไม้ตายอยู่สองท่าเหมือนตัวอื่นแหละนะครับผม skill แรกนะครับก็คือ Water Ball นะครับลูกบอลน้ำนั่นเองนะ skill นี้จะสร้างความเสียหายเป็นเวทต่อศัตรูตัวเดียวนะครับความรุนแรง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้ศัตรูติดดาวสามครั้งนะครับน่าจะทำให้เหมือนลื่นล้มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ต้องไปลองใช้ดู ใครที่มีแล้วลองใช้ดูก็ได้หรือไม่ก็ลองรอในคลิปหลังๆที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นจริงนะครับตอนนี้เป็นช่วงวิเคราะห์ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะส่วนอีก skill หนึ่งนะครับเป็น skill ท่าไม้ตายเมฆฝนฟ้า เมฆฝนฟ้าคะนองนะครับคูโรนิมบัสนั่นเองนะ ก็ skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์นะครับเป็นประเภทเวทมนต์นะก็จอมเวทแน่นอน ให้กับศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า เอ่อให้กับศัตรูทั้งหมดเนี่ยความรุนแรงเนี่ย ทุกตัวจะโดน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill เนี้ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ ช่วยเพิ่มพลังป้อง ที่จะทำให้พลังป้องกันเนี่ยของศัตรูลดลง สาม turn ด้วยนะครับผม ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับก็คือ skill passive แล้วก็ skill leader นะครับอ่ะ skill leader เนี่ย ก็จะเป็น นายน้อยเลเวลหก <laughs> แปลกมานี่ตลกดีโอเคก็ skill นี้นะครับจะช่วยเพิ่ม พลังโจมตีของธาตุน้ำนะครับอ่า ก็คือหมายถึงว่าถ้าตัวนี้ได้เป็นหัวหน้าทีมนะ ในทีมของเราเนี่ยถ้ามีธาตุน้ำตัวอื่นแล้วก็รวมถึงตัวนี้ด้วยเนี่ยการโจมตีด้วยธาตุน้ำทั้งหมดเนี่ยจะถูกทำให้รุนแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเพิ่มอัตรา critical ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ น้ำสาย cri นั่นเองนะ โอ้ถือว่าเป็น leader ของสายน้ำที่แท้จริงนะโอเคตัวต่อไปนะครับ skill passive ของ Roxy นะก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ skill นี้จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ของตัวเองเนี่ยขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามารถต้านอัตราการเผาไหม้นะครับการติดสถานะเผาไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแน่นอนธาตุน้ำไม่โดนไฟเผาแน่นอนนะครับโอเค ส่วนตัวห้าดาวตัวสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นทางด้านฝั่งจอมเวทนะก็ตัวห้าดาวเนี่ยมันจะมีตัวจอมเวทอยู่สามตัวนะครับก็คือรูเดียสล็อกซี่แล้วก็ซิลฟีเอสนะครับที่เหลืออีกสี่ตัวเนี่ยจะเป็นทางสายสายดาบนะครับผมอ่ะตัวนี้ก็คือซิลฟีเอสนะครับเป็นตัวธาตุลมนะครับ ซิลฟีเอสนางฟ้ามหัศจรรย์นะครับค่าพารามิเตอร์นะ ความแข็งแกร่งทางกายภาพหรือว่าค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับพลังโจมตี สองพัน นะเท่าล็อกซี่เลยแล้วก็ที่เหลืออื่นๆเนี่ยทั้งพลังป้องกัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ความเร็ว สิบสอง อัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ critical damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่าของรูเดียสแล้วก็ ล็อกซี่เลยคือ skill นี่คือก๊อปอ่า ตัว status นะครับเออก๊อปปี้ล็อกซี่มาเลยแหละนะครับที่เลเวลหกสิบนะโอเค มาดูทางด้าน skill ไม้ตายบ้างดีกว่าถ้าไม้ตายตัวนี้มีอะไรบ้าง ปึ๊บ ตัวแรกนะครับอ่ะไม้ตายแรกนะครับก็คือ skill ลมบำบัดนะครับลมรักษานั่นเองนะก็ตัวนี้นะนอกจากสร้างความเสียหายสร้าง damage ต่อศัตรูแล้วนะครับยังสามารถเพิ่มพลังชีวิตให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะครับ กึ่งๆจะเป็นตัว heal นะเนี่ย skill นี้นะครับจะสร้างความเสียหายเป็นเวทมนต์ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ ความรุนแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็นอกจากนี้จะช่วยฟื้นฟู ฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมดของเรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความเร็ว ขึ้นอีกสาม turn นะครับโอ้เพิ่มความเร็วสามหน่วยขึ้นสาม turn ด้วยล่ะ โอ้ถือว่าเป็นตัวที่ทั้งโจมตีไปด้วย heal ไปด้วยแล้ว buff ไปด้วยใน turn เดียวกันนะครับอืมถือว่าค่อนข้าง ดูแล้วมีประโยชน์กว่าตัวอื่นนะนอกจากตีเฉยๆนะครับโอเค skill ที่สองนะครับคือ Missouri Wind Slice นะครับน่าจะเป็นการโจมตีด้วยคมมีดสายลมนะ ความเสียหายการโจมตีเนี้ยจะเป็นโจมตีด้วยเวทนะครับความรุนแรง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีโอกาส ที่จะทำให้ศัตรูพลังโจมตีลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะครับ อืม โหแล้วก็มีโอกาสลดค่า speed ของศัตรูลงอีกสามหน่วยเป็นเวลาสาม turn ด้วยนะครับ คือ โจมตีได้ทั้ง debuff heal ด้วย buff ด้วยแล้วอีก skill หนึ่งนี่คือได้ทั้ง ตี damage แล้วก็มี debuff ลดโจมตีแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูด้วยอุ้ยอันนี้ผมว่าน่าจะมีผลต่อการสู้บอสสู้อะไรพวกนี้มากมากเลยเหมือนกันนะเออ ในส่วนของ skill leader แล้วก็ passive skill นะครับของ s i l p h i E เนี่ย skill leader เมื่อตัวนี้เป็น leader นะครับก็จะทำให้ อ่ะชื่อ skill ก็คือนางฟ้ามหัศจรรย์เลเวลหกนะครับ ผมแปลเอง <laughs> พลังชีวิตของธาตุลมนะครับอ่าของ attribute ธาตุลมในทีมนะครับจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะช่วยเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์นะครับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีตัวนี้เป็นหัวหน้านี่เลือดเพิ่มป้องกันเพิ่ม ตัวที่เป็นธาตุลมลงไปนี่ยิ้มเลยนะ ส่วนในส่วนของ skill passive นะครับที่ติดตัวอยู่แล้วนะครับก็คือตัวนี้สามารถเพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ให้ตัวเองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ มีความสามารถในการต้านทานสถานะอัมพาต หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ยแจ่มเลยตัวนี้ ค่อนข้างค่อนข้าง โอ พี นะถ้า ขึ้น tier list ผมว่าตัวนี้อย่างน้อยต้องติดขึ้นสูงๆบ้างแหละนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปแอบส่อง status แล้วก็ skill ของตัวละครห้าดาวในเกม Mushoku Tensei นะครับอันนี้จะขอแยกคลิปนิดนึงเพราะว่ามันมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัวละครนะครับผมจะแยกเป็นฝั่งจอมเวทแล้วก็ฝั่งพวกสายดาบนะครับทั้งอ่ะของจอมเวทคลิปนี้ก็จะมีสามตัวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นของทั้งฝั่งดาบสี่ตัวนะครับก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ใน Channel ให้ผมบ้างนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะครับกับ รายละเอียดพารามิเตอร์ค่า status นะครับแล้วก็ skill ของทางฝั่งตัวดาบที่เป็นตัวละครห้าดาวในเกม Mushoku Tensei เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ